เรื่องอะไรไอ้ไร ไอ้กะกะตายไวก็ได้ใจอ่านโตเลยกะทำไมอ่ะคือว่าน้องปานกับน้องปอสองคนนี้รักกันผีชั้นน้องไม่เคยมีปัญหาปากเสียกันมาแต่อยู่มาวันนี้ดีๆ เด็กต่างท้องเกิดตาหลอกันขึ้นแล้วใครก็คือน้องปอกับน้องปานปานจึงเป็นลูกของตานเสียและก็น้องปอจึงเป็นลูกของคุณนายสุนี่กะ แล้วไอ้ปอเป็นไงบ้างอะลูกปอไม่ใช่เป็นเรื่องแค่หน้าเกิดแต่มันต้องเกิดก็เด็กมันรบตามประสาเด็กเลยจะไปถือสาอะไรกัน เรื่องเป็นมายังไงคือว่าปานนี่กำลังเล่นอยู่ดีๆลูกของตาเสียแต่ว่าน้องเปาหนูเข้ามาตึงจกเอาจกเอากะพอจกเอาทีนี้น้องปานน้ำก็ไม่รู้ควังทีนี้น้องปานนี่พลักจนกระทั่งว่าน้องป้อลมพอน้องป้อลมตึงก็เลยหัวไปโก้กระเจ้าหัวแอกเหลือแตก หัวแอกแตกแหละดูเหลือไล่คลักๆหมดเหลวกะ อ๋อ ไอ้ปานเนี้ย มาทำลูกกูอย่างนี้อ๋อพอเรื่องนี้จบได้ก็บอกแล้วเรื่องของเด็กนะพาเด็กไปทำแผลแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากเรื่องของเด็กไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่นะจบนะค่ะจบก็ได้ค่ะเรื่องของเด็กพี่ไปเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ อีเลวมึงอยู่ยังไงเด็กทั้งสองต้องทะเลาะกันมึงพากูไปเดี๋ยวนี้ พาไปหาไอ้ปอ ลูกกูตอนนี้ว่าแอกดูรองรำเตือนหมดแล้วค่ะ พากูไปเดี๋ยวนี้ได้รู้กันมาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ละอัวแล้ว ปัญหาต้อง ทีนี้เล็กอันนั้นนี่มอที่สุดมันกับมาอ้าวแต่ว่าคนด้อยเลยทำไมด้อยหลังทีนี่กูว่าเรื่องนี้แล้วอีตู้นี่นี่เรียกว่าป้าต้องโยนไอ้พ่อไปตุบไอ้ปาน แต่กูโนเป้เด็ดแม่เมื่อนี่แกตื่นไม่ตก แต่เรื่อง แม่โอ้ยโดนจับเหยียบกี้ เด็กน้อยมากี้ไม่อ้างลงนั่ง ลูกี้ไม้ดำดำตัดมูซี่วันเนี่ยส่งได้จังเดียวชิมได้ก่อน โอ้ยอีจริงเนี่ยจบที่ไม่เหยียบไปยา
ดูสิครับแม่ ศีรษะผมเลื่อนเลยผมไม่เคยทำอะไรมันแต่มันมา ทุบตีผมครับแม่ลูกรักของแม่ดูสิ แม่เดี๋ยวแม่จัดการเองอีไลพาลูกสาวกูไปทำแผลมาทางนี้ก่อนมาน้องมา มึงนี่เร็วที่สุด บอกแล้วว่าอย่าทะเลาะกันแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ผิดครับไม่ได้ผิดเลยมึงทำอะไรลงไปมึงรู้หรือเปล่าฮะ ไม่ผิดเหรอเห็นไหมลูกกูนี่ มันมีบาดแผลเกิดขึ้นคือไม่ต้องมาแก้ตัวพอเลย วันนี้แหละวันตายของมึงไอเด็กชั่วไอเด็กเลวนิสัยเหมือนกับแม่มาเลย แม่มึงอนุบาทชาติชั่วคบชู้ชูชายมึงไม่สมควรอยู่ไปในพระมหานคร มึงไม่สมควรจะมีชีวิตอีกต่อไป คือผมขอร้องเถอะครับกูไม่อยากจะฟังเสียงมึง แต่ลูกกูแล้วไม่ผิดหวังว่าได้ดังคิด ว่าชื่อไอ้ติดกูต้มขาดแล้วนี่มันจาดขยันนะ ไปงานศพโอ้ไม่เหลือกหนุ่ยเลยมันละเกลือกัน เขาหยิกควันผ่าตัวร้อนหนุ่ยนาเป็นยอดดี ครับ ว่าแก้วข้องเพลอแล้วหลักตุกอย่างว่าตีกว้างนะ เมื่อแต่ว่าหลักยางไปใกล้กันหนุ่ย ได้เต่าเดยได้ปันชี่ ไอ้ที่เรานั่งในโลกว่ากูโชคดีตั้งทีวีตัวมอวักว่ามันหลักเพ แต่ลูกกูเรื่องปันนี้ไม่มีรอกกูจะบอก ว่านี่รถลายกันแกกูได้แค่ ได้มาจากชัยยาบ้านป้าเว รถเด่นเซ่ล้านลุงซักว่ากูหลักมา <laughs> เอ้ย เป็นโจรบายหน่อยบายไม่ต้องลงทุนไรระวังตัวเองระวังแต่ลูกปืนตะวันจริง กูตั้งได้เต่าได้แล้วเอ้ยไม่แก่ว่านินตาเมียเตงเมียเล่นชาติเก่ง อยู่บ้านแล้วเรื่องการพนันจอบกูตั้งกำควันให้เล่นเก่งกินเก่งตุ้งปาหนุ่งไม่ซื้อเปเบอร์วุ่น เอ้ยชอบไหมมึงเก่งกูเก่งไม่ชอบชอบอะไรชอบโกงโกง อย่าว่าแต่กูเมียก็ชอบโกงโกงเวลาเล่นเก่งเลยมันดังเครียดถ้าพอเล่นโกงโกงเลยมันอ้าย อ้ายชั่วเฮีย ตรงเนี้ยคนเราตัวแก่ลูกทุกวันเลยต้องดูแลสุขภาพบอกเร็วเขาบอกว่าคนต้องอยู่กับยาปลาต้องอยู่กับเกลือเรือต้องอยู่ขี้ชันมันยางนางต้องอยู่กับเอ้ยค่อยต้องอยู่กับปี ไม่ใช่เรื่องซกปลกเรื่องปณีคนเราก็ว่าอย่านิ่งถ้านิ่งเลยมันจะหนาวเมื่อน้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมกรุงเทพนี่ล้างตีนก็ไม่ได้คันเพราะไม่ลอย แต่บ้านเราขี้วัวเจ็ดกองน้ำท่วมพอน้ำแห้งขี้วัวชุ่นชาติเพราะว่าน้ำท่วมเดี๋ยวมันลอยตุ้งกลัวเกลียบก็ไปติดอยู่แก่นัวเส้นชัยน้ำข้างด้นจริง แล้วคนเราก็ว่ายากินยาเป็นอาหารกินอาหารให้เป็นยา <laughs> แต่บางคนพอเจ็บหัวยาพาราพอเจ็บเอวยาตำใจพอเคยไม่จงไวยากา ไอ้พอหมดฤทธิ์ยาเลยก็เหี่ยวไม่พอรู้ว่าเขาเดาก็ไม่โหลด เคยกูเลย มึง อะไรเวอร์เสียว่าเมียยิกเมียยิกเนี่ยได้ลูกมาคนหนึ่งกูซอยกูเต็ดเมียกูนกอย่ารักเคยคนใจเคยอยากได้ของปี เมียว่าโชคดีแต่งงานกับปีนุ่ยปีนุ่ยมีเคยอยู่4-5 วันเมียกูมาเที่ยวในรามซอยมาพบน้องคบเขาเลย พบคบกลับไปบ้านด่ากูแก่ตายเต็ดว่าเคยยังได้ของเต็นนกเอ้เลียวก็ปีคบกับปีเคยว่า กูเต็ดแล้วก็ลืมไปเคยพี่มีซ่องอันไหนคบมาใจอันนึงอันนี้ไว้เอง นึกว่าจอบมันได้แล้วมันว่าโบแกตายแกไว้เองนวลวดวดแกปีคบไปแข้งแพ็กหนวา <laughs> เอ้ยไม่อยู่กันแล้วไม่แล้วไม่อยู่แล้วนุกไปนะร้อยแล้วพอรถ ไม่นานหน้าได้แล้วเลยนะพอนะโอ้ ก็ว่าความโล่ไม่สำคัญเนี่ยความมันนั้น confirm <laughs> เกลียดผมอยู่หน้าเมื่อรัว เหลือแกรุ่นนี้เลยเอ้ยเจอมีตายกับเด็กสาวๆเดือนเดือนปีปีเด็กลอกชาติต่างพอได้เต่าได้เลยไม่ใจเลือเด็กว่ามันอบอุ่นหน่อยกอบกับคนแก่อบอุ่นเลยพอเด็กลอกรู้เดียวกันเขาว่าข้ารุ่มเป็นโตรูปล่อเป็นรองรูปซ่องดูได้เปรียบ พอเสียงเงียบจนในใต้โอ่งคนใกล้โล่งได้ตังเหยียดแหมมกับผมแข็งในปีนี้ไม่ใจแข็งแต่ว่าแกเลี้ยวอยู่เที่ยวมั่งข้าวัดมั่งเผอ ไม่มีบัตรที่ลูกพุทธจนกูเล่เลี้ยวไอ้ยา แม่เอ้ยอะไรแกแม่แกอยู่ไม่ได้เปล่าเลย เบอร์ยิ่งแต่แม่ไม่ได้เครื่องแม่เอ้ยเบอร์หนาก๊อบมั่งเบอร์หนาโอมั่งเบอร์หนาเอกซ่อนอ เบอร์หนาเอกเลก้ากองฐานต้าวอนมั่งไอ้ไรประตูก้าวเชียงเด็กเสิร์ฟรับปีน เหลือแค่ลาดโบโบพอเราเตียวเต็ดแม่ แม่มาในเครื่องพี่น้องเบอร์ตู้บังกะโลแม่ว่าโขกมู กูต้องใจว่าพอเลี้ยงบูแกได้ลงตู้ก็ไปเล่เสียงแบบใช่จะเอาห้องแอร์เรือพัดลมมาขา โขกมูตินแอร์กันเลย เดี๋ยวเคลียดไล่เรื่องใหญ่กูแรงกูโนดกับแม่บอกกูรับตึงยกกูไว้ตั้งตุงเอินเก็ดแม่ม คลานมาเล่เร็วดิ้งดิ้งไอ้ลูกไข่วับวืบวับวืบ ด่าพอตัวหน้าคนพอเล็ดตัวนั้นรุนนองกู เสยดุมแม่กูตุ่มเลวจนอย่างดูดเลย เลยนะพอมึงนะใจเก้าน้อย นี่กูโรงเรียนไม่เดี๋ยวไม่ใจได้ไปเดี๋ยว อันแต่ว่าชื่อจริงแล้ว ตำมูตัว ต้มปลัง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 กูว่าพอไปน้อยไปซื้อซุปไก่ข้างนอกมาใส่ต้มมูไปร้านกาเก็ดผมไปได้ชาโบคิงมา โยนปรุงเลยหม้อโข่งตัวบัว กูสดซ่องที่เห็นแม่มขี้ออกลูกโป่ง ชาติยูเปลือยลูกด้าแหละนู่นุ้ย